ยืนอยู่บนหิ้งนะคะ ลูกค้า ประคำข้อมือขนาด 6-7 มิลมีบ้างไหมมีค่ะลูกค้าค่ะ เป็นประคำข้อมือ 6-7 มิลนะคะ ได้เลย อันนี้จะเป็น แบบแรกนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่เลยแบบที่1นะ แบบที่2ค่ะลูกค้าเดี๋ยวไหมคะหยิบจับมาให้รับชมนะ 6-7 มิลเนาะ สักครู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแบบ เส้นเล็กๆมินิมอลนะคะ โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะ อยากจะได้แบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งแม่ค้ามาได้นะคะ ลูกค้า
แบบนี้
6-7 มิลนี่ค่ะลูกค้า
อืม
ประมาณ3แบบนี้เลยค่ะ คุณพี่นะ พี่บัวนะนี่เลยค่ะ ประมาณ3เส้น3แบบนี้เลยจะมีเป็นเกรดพรีเมียม แล้วก็ประมาณ6มิล5มิล6มิลเป็นเมลเล็กสุดนะคะ พี่บัวนะ ประมาณ3เส้นนี้คุณพี่บัวพอจะชื่นชอบหรือว่าเตะตาต้องใจนะคะ วงไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ยนี่เลยค่ะ จะ